การเลี้ยงไก่ชนเพื่อเกมกีฬานั้นนะคะ ภูมิปัญญาในการเลี้ยงไก่ชนเนี่ยจะประกอบด้วยการคัดเลือกสายพันธุ์ การเลี้ยงดูและการฝึกฝน ซึ่งการฝึกฝนเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าในภาษาในภาษาคนในวงการจะเรียกกันว่าการปรนไก่นะคะ แล้วก็การรักษาพยาบาล เพราะอะไรก็เรานำไก่ไป ไปลงสนามแข่ง ดังนั้นก็จะมีการบาดเจ็บบ้างอะไรบ้าง องค์ความรู้ด้านการคัดเลือกสายพันธุ์เนี่ยคือเชิงไก่จะสืบทอดทางสายพ่อนะคะ แต่ในด้านของรูปร่างน้ำหนักที่เบาเนี่ยจะสืบทอดทางสายแม่ นะ ดังนั้นลักษณะภายนอกเบื้องต้นของไก่ชนที่พิจารณากันเนี่ยดูอะไรบ้าง ดูหงอนลักษณะหงอนนะคะสร้อยระยะ ไหล่ไหล่จะต้องยกอกตั้งนะคะ หางพุ่งยาว มีช่วงคอใหญ่ ลำตัวสูงโปร่ง แข้งยาวเรียวเล็กนะคะ มีเกล็ดใหญ่เต็มอ่าเรื่องเกล็ดนี่ก็ว่ากันได้ยาวอีกนะคะ นิ้วเรียวยาว ตากลมใสคล้ายเหยี่ยว ลักษณะตากลมตาใสเนี่ยมันจะแสดงถึงไก่ที่สุขภาพดีอยู่แล้วเนาะอ่าล่ะลักษณะไก่ที่ดีก็ต้องตากลมใสนะคะ แต่ว่าลักษณะไก่ชนเนี่ยตาเขาจะกลมใสยังไม่พอเนาะคล้ายเหยี่ยวด้วย เคยเห็นตาเหยี่ยวไหมคะลักษณะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็สีสันที่ถูกโฉลกนะคะ สีสันที่ถูกโฉลกเป็นยังไง ก็คือสีปากกับสีแข้งจะต้องเหมือนกันอ่านี่คือลักษณะที่เด่นนะคะ แล้วก็ปากขาว ปากขาวเหมือนอะไรอ่ะ งาช้าง อย่างนี้นะคะ แข้งขาวเป็นต้นนะคะ การเลี้ยงดูเนี่ย ด้วยความเป็นไก่พื้นเมืองใช่ไหม เขาก็จะเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติ การเลี้ยงปล่อยธรรมชาติเนี่ยมันดีต่อไก่อยู่แล้วเนาะ ก็เป็นอะไรที่มันคล้ายธรรมชาติ สัตว์ก็เขาก็จะอยู่ดีมีความสุขนะคะ ธรรมชาติของเขาที่เขาเคยอยู่นั่นแหละนะคะ เมื่อเติบโตเต็มที่ก็จะเห็นแววของแต่ละตัวว่ามีความพร้อมมากแค่ไหน จะมีการคัดตัวผู้สวยๆ แยกเลี้ยงไว้ใส่สุ่มเป็นตัวตัว เราไม่เลี้ยงรวมกันแล้วนะ เพราะอะไรคะ ตัวผู้เจอกันเขาจะ มีจะมาทะเลาะกันไง จะมีจิกตีกันนะ เพราะฉะนั้นเราแยกเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ใส่สุ่มเป็นตัวตัว ผู้ดูแลก็จะคอยเช็ดน้ำนำออกไปตากแดดและลองฝึกซ้อมดูนะเพื่อดูชั้นเชิงของแต่ละตัวนะคะไก่หนุ่มที่จะนำมาฝึกฝนเนี่ยก็จะต้องเป็นไก่ชนที่มีอายุ แปด เดือนขึ้นไป และการฝึกฝนของเขานี่แม้จะเรียกว่าเป็นการเข้าค่ายก็ว่าได้นะคะเป็นการฝึกอย่างเข้มข้นเลยนะคะก็จะใช้มีตามหลักสูตรเขาเนี่ยเอาประมาณ สาม เดือน ซึ่งจะประกอบไปด้วยการกราดไก่การวิ่งสุ่มการกระโดดบอการลอกไก่มีเตะกระสอบด้วยนะเหมือนคนเลยเนาะมีการลงนวมนะคะเข้าคู่แล้วใส่นวมด้วยเพราะเดี๋ยวจะทำร้ายกันบาดเจ็บเนาะก็มีการใส่นวมด้วยแล้วก็มีการซ้อมคู่เป็นต้นนะคะการฝึกฝนเนี่ย เป็นกระบวนการที่สร้างให้ไก่มีร่างกายที่แข็งแรงหนังหนาทนทานทนทานมีความคุ้นเคยต่อการต่อสู้คุ้นเคยอดทนต่อการบาดเจ็บนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการฝึกฝน ก็ไม่ต่างจากนักมวยเนาะที่เขาก็ต้องฝึกทุกวันมีการชกทุกวันมีการเจ็บบ้างอะไรบ้างเขาก็ มีความคุ้นชินนะคะแล้วก็มีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง ดังที่ผู้เลี้ยงเขาจะเรียกว่าเรียกไก่ว่าเป็นมวยนะคะไก่เป็นมวยเนาะก็ ไก่ชนเนี่ยเขาจะได้รับการดูแลอย่างดีแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษมากๆนะคะผู้เลี้ยงเนี่ยจะดูแลให้อาหารให้อาหารเสริมดูแลสุ่มที่นอนมีการสังเกตไก่ของเขานะว่าเสียงขันสีหน้าเหนียงขนท่าทางเนี่ยเป็นยังไงหรือแม้แต่มูลไก่ มูลไก่ก็บอกอะไรได้เยอะนะคะ ว่า สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีหรือยังนะคะก็จะมีการ ดูแลประคบกันประหงมกันประมาณนี้เลยประหนึ่งเป็นลูกเลยนะคะเผลอๆยิ่งกว่าลูกอีกเนาะ ทีนี้ภูมิปัญญาที่สำคัญอีกประการหนึ่งของไก่ชนที่เคยเกริ่นไว้แล้วว่า รักจะเลี้ยงไก่ชนไปเป็นเกมเนี่ยก็จะเป็นต้องดูแลเขาเป็นเนาะเผื่อเขาไม่สบายอ่าไม่ใช่บาดเจ็บจากการต่อสู้นะคะนั่นคือภูมิปัญญาในการรักษาพยาบาล ผู้เลี้ยงไก่ชนเนี่ยจะสามารถดูแลรักษาไก่ได้ตั้งแต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ การถ่ายพยาธิการกำจัดไร การให้สมุนไพรช่วยย่อย ช่วยย่อยอาหารให้สบายท้องนะคะไปจนถึงกรณีบาดเจ็บหนัก อย่างเช่นเมื่อไก่ได้รับบาดเจ็บ จนตาปิดเลยตาแตกอะไรอย่างนี้นะคะแม้แม้แต่ปากฉีกปากหลุดอะนะเวลาต่อสู้เนาะเขาจิกกันนะปากหลุดนะ คือผู้ดูแลเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหมอไก่หรืออาจจะเรียกว่ามือน้ำเนาะศัพท์ของทาง ในวงการเขานะคะ ผู้ดูแลเนี่ยจะสามารถรักษาพยาบาลไก่ได้นะคะ แล้วนะ ตอนแข่งนะมีอะไหล่ติดตัวไปด้วยนะคะ มีอะไหล่ติดตัวไปด้วยอะไหล่ไก่นี่เหมือนแหมอะไหล่รถยนต์เลย คือเวลาต่อสู้เนี่ยเขาเขาจะต้องมีความสมดุลมีการบาดเจ็บแม้แต่ปีกนะ ปีกเนี่ยเขาจะจำได้นะไก่เขาเนี่ยแต่ละข้างนะขนปีกเขามีกี่อัน ด้านไหนมีมีปีกเป็นยังไงนะคะ ปีกนั้นด้านบนด้านล่างเป็นยังไง เพราะว่าเขาจะต้องมีการต่อปีกให้เหมือนธรรมชาติเดิมให้มากที่สุดมีอะไหล่ขนปีกไว้ต่อด้วยนะคะ ก็ใครสนใจเรื่องการชนไก่เนี่ยเรื่องการดูแลไก่ชนเนี่ยยังมีภูมิปัญญาอีกมากที่ต้องไปเรียนรู้นะคะะนี่ก็จะมีการที่เล่าเนี่ยก็จะเป็นคร่าวๆภาพรวมนะคะว่ามีเรื่องทำนองนี้ด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะคะก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ทีนี้ ในการซ่อมแซม <laughs> ในการดูแลบำรุงรักษาเนี่ยก็ เมื่อกี้ว่าไปเรื่องขนปีกใช่ไหมยังมีอีกอะไหล่ปากไก่ คือปากไก่เนี่ย เกิดไปต่อสู้แล้ว ชนกันมีปากหลุดด้วยในการแข่งขันปากนี่เป็นอาวุธสำคัญนะแล้ว เขาต้องใช้ต่อสู้เนาะก็มีกันว่ากันว่ามีการไปนำปากไก่ที่ไปรวบรวมจากไก่ที่ตายแล้วอะนะคะพกไปด้วย เอาไว้ไปต่อในระหว่างการต่อสู้นะคะไว้ให้ไก่ใช้ สู้ต่อไปต่อเนื่องไปได้นะคะ